สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กลิ่นกับรสชาติค่ะ โดยเฉพาะว่าไออาหารแปรรูปพิเศษหรือ UPF เนี่ยนะคะ มันใช้กลเม็ดอะไรมาหลอกจมูกหลอกลิ้นเราบ้าง
ครับผม
เรามีข้อมูลมาจากงานเขียนที่เจาะลึกเรื่องนี้เลยค่ะ ทั้งวิทยาศาสตร์เบื้องหลัง แล้วก็ วิธีที่อุตสาหกรรมเขาเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
มาดูกันค่ะว่าประสาทสัมผัสเราเนี่ยโดนชักจูงง่ายกว่าที่คิดขนาดไหน
ใช่เลยครับ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ซับซ้อนนะ ระหว่างสิ่งที่เราคิดว่าเรารับรู้กับสิ่งที่อยู่ในอาหารจริง ๆ ซึ่ง UPF เนี่ยแหละที่เข้ามาแทรกแซงตรงนี้
โอเค งั้นเริ่มที่คำว่า สารปรุงแต่งกลิ่นรสที่เราเห็นบนฉลาก ทำไมคำนี้มันถึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนของ UPF คะ แล้วมันน่ากังวลตรงไหนเอ่ย
อ๋อครับ
เห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณแบร์รี่สมิธที่เคยให้คำปรึกษาบริษัท UPF ด้วย ว่าจะใช้ประโยชน์จากเรื่องประสาทสัมผัสพวกนี้ยังไง
ครับ คือประเด็นหลักๆ เลยเนี่ย ประสาทสัมผัสเรามันไม่ได้แยกส่วนการทำงานนะครับ มันเชื่อมกันหมด
อืม
หวานขึ้น ทั้งที่อาจจะไม่ได้เพิ่มน้ำตาลเลยก็ได้
อ๋อ เหรอคะ
หรือแม้แต่กลิ่นบางอย่างในแชมพู ก็ทำให้เรารู้สึกว่าผมมันนุ่มลื่นขึ้นได้เหมือนกันนะ ทั้งที่เป็นแค่กลิ่น
โห มีการทดลองเรื่องไวน์ด้วยนะคะ คลาสสิกมากเลย เขาเอาผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ 54 คนมาลองชิมไวน์ขาว
ครับครับ
ปรากฏว่าพอเอาไวน์ขาวตัวเดิมเป๊ะๆเลยนะ แค่ใส่สีแดงที่ไม่มีกลิ่นลงไปนิดหน่อย ผู้เชี่ยวชาญพวกนี้บรรยายรสชาติต่างไปเลย คิดว่าเป็นไวน์แดงจริงๆซะงั้น
ใช่ครับ ยิ้ม
ขนาดเซียนยังโดนหลอกได้เลยแล้วพวกเราล่ะคะเนี่ย
โหนั่นสิครับ
แล้วก็มีทริคไอศครีมอีก เขาบอกว่ามีการใส่กลิ่นคาราเมลไว้ตรงรอยฉีกของซองไอศครีม
อ่าใช่ใช่
พอเราแกะซองปุ๊บ กลิ่นคาราเมลก็ตีขึ้นจมูกเลย มันก็กระตุ้นความอยากทำให้เรารู้สึกว่า เออ รสช็อกโกแลตคาราเมลมันเข้มข้น ทั้งที่ตัวไอศครีมเองมันเย็นจัดจนแทบไม่มีกลิ่นตอนเปิดซองด้วยซ้ำ
ครับ ตรงนี้อาจจะต้องแยกนิดนึงนะครับ ระหว่างการชี้นำประสาทสัมผัสกับการทำให้เข้าใจผิด
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
คือกลิ่นคาราเมลบนซองไอศครีมเนี่ยอาจจะพอเรียกว่าการชี้นำได้ เพราะเราก็คาดหวังว่าจะได้รสคาราเมล แล้วก็ได้รสคาราเมลจริง ๆ ในไอศครีมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรณีแบบกลิ่นเนื้อย่างในผลิตภัณฑ์เนื้อจากพืช หรือสารปรุงแต่งรสชาติสังเคราะห์อื่น ๆ ที่พยายามเลียนแบบส่วนผสมที่จริง ๆ แล้วไม่มีอยู่ในนั้น อันนี้มันเริ่มเข้าข่ายทำให้เข้าใจผิดแล้วครับ
อืม เข้าใจค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละที่น่ากังวล และก็ต้องเข้าใจความต่างนิดนึงครับ ระหว่างรสชาติหรือ taste ที่เรารับจากปุ่มรับรสบนลิ้น เช่น หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม อูมามิ
ค่ะ เราแยกแยะสารประกอบกลิ่นได้เป็นล้านๆชนิดเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่หมื่นอย่างที่เคยเชื่อกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้อมูลใหม่ๆ บอกว่าศักยภาพเราสูงกว่าที่คิดเยอะ แล้วบางทีเราแยกแยะกลิ่นผักผลไม้บางอย่าง ได้ดีกว่าสุนัขอีกนะครับ
โห จริงดิ
ครับ กลิ่นมันทำหน้าที่เหมือน เหมือนบาร์โค้ดประจำตัวอาหารนะครับ ที่สมองเราเชื่อมโยงกับประสบการณ์ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการโดยไม่รู้ตัว
บาร์โค้ด
ครับ อย่างเฟรนช์ฟรายทำไมกลิ่นมันหอมยั่วใจจัง ก็เพราะสมองเราเรียนรู้และเชื่อมโยงไปแล้วว่ากลิ่นแบบนี้มันมาพร้อมกับไขมันคาร์โบไฮเดรตพลังงานสูงๆ
อ๋อ
ซึ่งการเรียนรู้ความชอบในรสชาติแบบนี้มันเริ่มตั้งแต่เรายังอยู่ในท้องแม่เลยนะครับ มีการทดลองที่พบว่าทารกจะชอบน้ำแครอทผสมซีเรียลมากขึ้น ถ้าคุณแม่ดื่มน้ำแครอทบ่อยๆ ช่วงตั้งครรภ์หรือให้นม
โห ลึกซึ้งมาก
ครับ แต่ UPF เนี่ยมันเข้ามาทำลายสายใยความรู้ด้านอาหารตามธรรมชาติ ที่เราควรจะมีตรงนี้ไป
แล้วผู้ผลิต UPF เขาใช้ประโยชน์จากกลไกนี้ยังไงคะ สร้างบาร์โค้ดปลอมเหรอคะ
ก็คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือเขาสร้างโปรไฟล์กลิ่นรสเฉพาะตัวของแบรนด์ขึ้นมาเลย ซึ่งมักจะเป็นความลับทางการค้า แล้วก็จับคู่กลิ่นรสนั้นกับรางวัลที่ถูกใจสมองเรามากๆ อย่างเช่น ไขมันสูงๆ น้ำตาลเยอะๆ หรือเกลือเข้มข้น
อืม
เพื่อให้เราเกิดการเรียนรู้แบบเชื่อมโยงที่ผิดๆ และเกิดความภักดีต่อแบรนด์นั้นๆ จนรู้สึกว่าโคลายี่ห้ออื่น หรือมันฝรั่งทอดรสอื่น มันรสชาติไม่ใช่ หรือเพี้ยนไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีแนวคิดของคุณมาร์คชัตสเกอร์ที่บอกว่าการเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่เน้นแต่ปลูกเยอะๆ ผลใหญ่ๆ หน้าตาสวยๆ เนี่ย มันทำให้พืชผักผลไม้ตามธรรมชาติมีกลิ่นรสดั้งเดิมจางลงไป
ใช่ครับ
ด้วยหรือเปล่าคะ อย่างกลิ่นบางอย่างในมะเขือเทศเขาบอกว่ามาจากสารตั้งต้นของพวกกรดไขมันจำเป็น หรือวิตามินบางตัว
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมโยงกับปัญหาการขาดสารอาหารรองได้เลย
ค่ะ
เพราะ UPF เนี่ย มันผ่านกระบวนการแปรรูปที่เข้มข้นมาก ๆ จนสูญเสียความซับซ้อนทางเคมีตามธรรมชาติไปเยอะ ทั้งวิตามิน ไฟเบอร์ หรือโมเลกุลดี ๆ อื่น ๆ เหลือไว้แต่แคลอรี่สูง ๆ แต่คุณค่าทางสารอาหารอื่น ๆ ต่ำ
อืม แล้วการเติมวิตามินสังเคราะห์กลับเข้าไปล่ะคะ
การเติมวิตามินสังเคราะห์กลับเข้าไป มันก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่ก็ไม่สามารถทดแทนความซับซ้อนทั้งหมดที่หายไปได้ครับ มันมีตัวอย่างคล้ายๆ กันในสัตว์ อย่างเรื่องวัวในรัฐมิสซูรีที่มันขาดธาตุสังกะสี
ค่ะ
พวกมันก็พยายามกินอาหารเสริมรวมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าแคลเซียมในอาหารเสริม ดันไปขัดขวางการดูดซึมสังกะสีซะงั้น กลายเป็นว่ายิ่งกินยิ่งขาด
โห หมายความว่าคนที่กิน UPF เยอะๆ ก็อาจจะตกอยู่ในวงจรคล้ายๆกัน คือร่างกายพยายามหาสารอาหารรองที่ขาดหายไป แต่กลับได้แคลอรี่เกินมาแทน
มีความเป็นไปได้สูงครับ ว่าการที่เราโหยหาและบริโภค UPF มากขึ้น อาจเป็นการตอบสนองของร่างกายที่พยายามจะชดเชยสารอาหารรองบางอย่าง ที่ขาดหายไปจากอาหารจริง ๆนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า ทุพโภชนาการ คือขาดสารอาหารรอง ทั้งๆที่อาจจะมีภาวะน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วน
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ผลกระทบที่เริ่มเห็นชัดขึ้น อย่างเช่นข้อมูลเด็กในสหราชอาณาจักร ที่ตอนนี้มีอัตราโรคอ้วนสูงขึ้นมาก แล้วก็มีค่าเฉลี่ยความสูงน้อยกว่าเด็กในประเทศอย่างเดนมาร์กหรือเนเธอร์แลนด์อย่างมีนัยสำคัญเลย
สรุปได้ว่าไอ้เจ้าคำว่าสารปรุงแต่งกลิ่นรสเนี่ยไม่ว่าจะเขียนว่าธรรมชาติหรือสังเคราะห์ก็ตาม พอเราเจอบนฉลากส่วนประกอบก็ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่าอาหารชิ้นนั้นอาจจะมีสารอาหารรองน้อย แล้วก็อาจจะกำลังเล่นกลกับประสาทสัมผัสของเราอยู่
ใช่ครับ การคุยกันวันนี้ก็เหมือนเผยให้เห็นนะครับว่ากลิ่นรสใน UPF เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความอร่อยแบบผิวเผิน แต่มันคือเครื่องมือที่ซับซ้อนและทรงพลัง ที่ผู้ผลิตใช้เพื่อชี้นำหรือบางทีก็ทำให้เข้าใจผิดต่อการรับรู้ของเรา
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าอาจส่งผลต่อพฤติกรรมการกิน แล้วก็สุขภาพโดยรวมในระยะยาวได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆเลยนะคะว่า พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยจมูกกับลิ้นเราเนี่ยมันอ่อนไหวต่อการถูกชักจูง หรือกระทั่งถูกหลอกด้วยกลิ่นรสสังเคราะห์ได้ง่ายขนาดนี้
ครับ
การรับรู้นี้มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออาหารแปรรูปพิเศษ ที่เราเจออยู่ทุกวันไปบ้างหรือเปล่านะคะ